ลองดูตรงนี้ครับ ก่อไม้สวยๆนะ ลองดูสิ ก็ใช้เป็นเต่าฮับนะครับ จะมีปลาหรือเปล่าแต่หมายมันสวยมากเลย มันน่าโดนนะครับ กัดครับ โอ้โหปลาผอม โอ้โหหางขาดด้วย ไปโดนอะไรกัดมาเนี่ย โอ้โห นี่ครับนะ โอ้ย เหมือนไปโดนชะโดกัดมาครับ เดี๋ยวผมให้ดู ชัดๆ เนี่ยครับ ดูดิครับ หางหายไปเลยนะครับตรงเนี้ย โหเหมือนไปโดนชะโดกัดมาครับเนี่ย โอ้โหแล้วมากัดเหยื่ออีก ปลาผอมนะครับตัวนี้ โอ้ เสียดายมากเลยครับ ตัวแรกก็เจอดีเลย โอ้ย โดนเต็มเลยครับโดนกัดแบบ เพิ่งโดนชะโดกัดมาแน่ๆครับตัวนี้ โอเคครับเดี๋ยวผมปล่อยมันไปครับตัวนี้ โอเคครับผมก็เดี๋ยวลองตีต่อช่องนี้แหละครับ ไปเดี๋ยวลุยกันต่อ ก็กัดเป็นเต่าฮับนะครับโอ้เต็มปากระยะเลย นี่ครับ เต่าฮับนะครับลงคอไปเลย โอเคเดี๋ยวผมปลดแล้วเดี๋ยวผมปล่อยมันไปนะครับ โอเคครับผม เต่าฮับ โอเค สุดยอดมากครับผมไปเดี๋ยวลุยกันต่อเดี๋ยวลองตีช่องนี้แหละ เดี๋ยวดูทางนี้กัน หมายสวยมาก ตีล้อริมตลิ่งดูก่อนนะ นับเป็นคลองน้ำแห้งๆนะครับตรงนี้ โดน โดน คน โดนจริงๆ ก็เป็นปลาช่อนนะครับ นี่ กัดเต่าฮับนะครับ กัดเต่าฮับ สีแดง ตัวนี้ สุดยอดมากเลยนี่เป็นปลาช่อนนะไซส์นู่นเลย ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเต่าฮับสีแดงนะครับตัวนี้ก็ตรงนี้นะครับเป็น คลองนะครับน้ำน้อยๆเลยเนี่ย มีพวกกิ่งไม้อะไรไม่รู้ครับเต็มไปหมดเลยก็น่ามีตัวนะครับ โอเคเต่าฮับ สุดยอดมากครับผมไปครับเดี๋ยวลองตีกันต่อช่องนี้แหละครับ สุดยอดมาก เอา เจอตัง20ด้วย นี่ ได้ปลาด้วยเดี๋ยวโชว์ปลาก่อน ก็กัด เต่าฮับนะครับ นี่ปลาช่อนไซส์เล็กๆเลยกัดสีแดงครับเต่าฮับสีแดง นี่ครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับเต่าฮับสีแดงครับปลาช่อนไซส์แค่นี้ยังโดนนะครับคิดดู ก็สภาพหมายตรงนี้เป็นร่องน้ำข้างทางนะครับเนี่ย โอเค เต่าฮับ สุดยอดมากครับผมเจอตังค์ด้วย20ไม่รู้ตังค์ใคร <laughs> โอเค สุดยอดมากครับผมเต่าฮับ ลองตีซ้ำดูเมื่อกี้ได้ตัวน้อยไปตัวหนึ่งนะครับ มันจะมีอีกไหม อุ้ย โดนอีกตัวหนึ่งหลุด เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่มีตัวนั้นเนี่ย มีตัวนะเนี่ย มันกัดอยู่ข้างหน้านี่เลย กัดอยู่นี่เลยข้างหน้านี่เลย ตัวหนึ่งเมื่อกี้นี้ โดนโดน โดน มีแต้มที่สองนะครับตรงนี้โอ้โห กัดเต่าฮับสีแดงนะครับ นี่ เต็มปากเลยครับเต่าฮับสีแดงปลาช่อนก็ไซส์อ้วนๆนะครับเนี่ย ก็ฝากผลงานด้วยครับ ก็สภาพหมายก็ตามนี้เลยครับผม เป็นร่องน้ำเล็กๆข้างทางนะครับน้ำน้อยๆเต่าฮับ สีแดง สุดยอดมากครับผมไปครับเดี๋ยวลุยกันต่อ ช่องนี้แหละ